พูดถึงศึกเลือกตั้งกันบ้างดีกว่านะคะเป็นการใช
การเมืองท้องถิ่นที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่
่
20 ธันวาคมนี้นะ หลายปีแล้วที่เราไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ตรงนี้ใช่ไหม่
ใช ก็ตั้งแต่นู่นตั้งแต่รัฐประหารปี
ค่ะ
2557 ก็ไม่มีอีกเลย
ตั้งแต่เรายังสาวๆ
ค่ะ <laughs> ปีนี้มีแล้วนะคะ
คงเวอร์ไปนะคะ
อย่างที่คุณเอ้ยบอกไปอาทิตย์ที่
<laughs> ค่ะ
20 ธันวาคมนะคะ แต่ปรากฏว่ามีส่อแววจะต้องตรวจสอบมากขึ้นด้วย
ค่ะ
เพราะว่านายวรวัฒน์เขาออกมาแฉนะคะว่าสสซีกรัฐบาลค่ะ
อืม ค่ะ
แจกยาปลุกเซ็ก
ฮะ ปกติเราจะได้เห็นแจกเงิน แจกเสื้อ แจกกะละมัง แจกช้อนส้อม
ไม่
แจกอะไร แฟบฟบอะไรว่าไป
อันนี้อะไรก็ไม่รู้แจกยาปลุกเซ็กนะคะให้กับเด็กเยาวชน
เออ เออ
รวมถึงผู้นำหมู่บ้านค่ะ มาช่วยหาเสียงเลือกตั้งอบจ.นี่แหละนะถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ
อืม
เรื่องใหญ่เลยทีเดียว นายวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุล เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็อดีตสสแพร่พรรคเพื่อไทยค่ะ เขาโพสต์ Facebook นะคะถึงการเลือกตั้งนายกอบจ.หลังพบความไม่ชอบมาพากลว่าสลดใจมากครับ ได้ทราบข่าวการแจกยาเสพติดและยาเพิ่มอารมณ์ทางเพศ ให้เด็กเยาวชนผู้นำหมู่บ้าน แม้กระทั่งผู้หญิง เพื่อหาเสียงเลือกตั้งอบจ.ในพื้นที่อำเภอลองจังหวัดแพร่ สลดใจมาก อยากถามว่าท่านคิดอะไรกัน เดี๋ยวจะขอส่งเรื่องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถามในสภา ในกรณีสมาชิกแห่งสภาซีกรัฐบาล แจกกันเป็นพันๆเม็ด มันคืออะไร นี่ค่ะ แล้วก็ลงภาพด้วยนะ
อืม
อยากถามว่าท่านคิดอะไรกัน เพื่อการสนับสนุนเผด็จการนั้น แจกเงินแจกทรัพย์สินเงินทอง ยังไม่พอวันนี้ถึงขนาดใช้ยาเสพติด ยาเพิ่มอารมณ์ทางเพศ ครอบงำประชาชนกันแล้วเหรอครับ แล้วประเทศไทยเราจะอยู่กันได้ยังไงนะคะ
ค่ะ
นี่ก็ต้องไปตรวจสอบกันด้วย
เออ อันนี้จริงไม่จริงเนี่ยต้องไปตรวจสอบก่อนนะ ต้องอะไรอ่ะ ต้องมีหลักฐานด้วยแหละ
ค่ะ
ว่าแจกกันจริงๆหรือเปล่าอะนะคะ ก็จะไม่เคยเกิดขึ้นในยุคสมัยไหนหรือเปล่า หรือเรายังเกิดไม่ทันคะ
ค่ะ <laughs> โอ้แต่มันก็เกินไปนะคะ
จะแจกยาปลุกเซ็ก มันก็ไม่ใช่ราคาถูกหรือเปล่า
ก็ต้องไปตรวจสอบอย่างหนักเลยนะ ว่าต้นทางนั้นมาจากไหนค่ะ
ค่ะ อ่ะ ก็เป็นศึกของการเลือกตั้งท้องถิ่นก็ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยนะคะ ช่วงนี้
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ